สวัสดีครับพบกับกระผมอีกแล้วนะครับทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับแต่ก่อนจะเข้าเนื้อหาการรับซื้อในคลิปนี้ขอ ชี้แจงหน่อยนะครับว่า ถ้าหากว่าจะส่งรูปมาให้ผมดูหรือว่ามาถามขายให้กับกระผมนั้น จากการดูคลิปที่กระผมลงเพื่อรับซื้อนั้น ให้ถามใจตัวเองก่อนว่า ได้ดูคลิปละเอียดหรือยังนะครับหรือว่า ดูคลิปไม่ได้รีข้ามหรือว่ากอข้ามคลิป นะครับ ถ้ามั่นใจว่าดูคลิป ละเอียดแล้วใช่แน่นอนค่อยส่งรูปมาสอบถามผมนะครับแต่ถ้าดูแค่หน้าปกหรือว่าดูคลิปแค่5วินาที หรือว่าดูคลิปแล้วก็รีข้ามต่างๆนานาแบบนั้น ท่านไม่ต้องส่งรูปมาให้ผมดูก็แล้วกันนะครับไม่ตรงแน่นอนนะครับ แบบที่ผมตามหานะครับต้องดูคลิปนะครับ ถ้าไม่ดูคลิป ไม่มีวันที่จะ รู้นะครับว่าแบบไหนที่กระผมรับซื้อ ในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ50สตางค์ ในสมัยรัชกาลที่9สีทองแดงปีพ.ศ. 2559 นะครับ ให้ราคาแพงเหรียญละ 25,000 บาทนะครับ แต่มีทั้งไม่มีราคา นะครับแบบที่ไม่มีราคาก็มีนะครับแล้วก็แบบที่ราคาแพงผมตามหาในรูปแบบที่ผมอยากจะได้นะครับ ก่อนอื่นแจ้งก่อนนะครับว่าเหรียญ50สตางค์ปีพ.ศ.นี้มีอยู่ด้วยกัน2แบบนะครับ นั่นก็คือแบบตัวหนังสือบางและก็แบบตัวหนังสือหนานะครับเห็นไหมครับตามภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมนะครับ แล้วก็ ด้านหน้าที่ผมได้ขึ้นให้ชม ต่อมานี้นะครับ ตอนนี้ก็คือแบบ ทางด้านหน้าของเหรียญแบบตัวหนังสือหนานะครับ แล้วก็ด้านหลังของเหรียญแบบตัวหนังสือหนาก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับในคลิปนี้ผมจะมารับซื้อในรูปแบบที่เป็นแบบตัวหนังสือหนานะครับ แต่ว่ามีทั้งแบบไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหา แบบที่ผมได้พูดไปเมื่อตะกี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาแบบที่มีราคาแพงเป็นแบบไหนมาชมทางด้านหน้าของเหรียญแบบที่มีราคาแพงก่อนนะครับ ให้ดูข้อความคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ตัวสระอิและหางของตัวชอช้าง จะเข้าใกล้ชิดวงขอบเหรียญนะครับ และให้ดูข้อความคำว่ารัชกาลที่9นะครับ ตัวไม้หันอากาศนะครับ ตัวไม้หันอากาศนั้นนะครับ และตัวไม้เอกนะครับก็จะเข้าใกล้ชิดวงขอบเหรียญเช่นกันนะครับจะชิดเลยนะครับ เห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบราคาแพงนะครับ ถ้าแบบไม่มีราคานั้นนะครับจะห่างมากเลยนะครับจากวงขอบเหรียญนะครับ ตัวสระทุกตัวที่ว่ามานะครับจะห่างกว่าแบบที่มีราคาแพงเยอะเลยนะครับเห็นไหมครับแบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ มีความแตกต่างอย่างชัดเจนกับแบบที่มีราคานะครับ และมาชมทางด้านหลังของเหรียญแบบที่มีราคาแพงบ้างนะครับ ทางด้านหลังของเหรียญแบบที่มีราคาแพงนั้น ให้ดูข้อความคำว่าประเทศไทย นะครับ หางของตัวปอปาและหางของตัวสระไอไม้มาลัยนั้นก็จะเข้าใกล้ชิดวงขอบเหรียญนะครับ และให้ดูข้อความคำว่าพ.ศ. 2559 นะครับ หางของตัวพอพาน และตัวสอสลา และเลข2ไทยเลข5ไทยนั้นนะครับ ก็จะเข้าใกล้ชิดวงขอบเหรียญเช่นกันนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคาจะห่างมากเลยนะครับ ทุกอย่างที่ว่ามา เห็นไหมครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคานะครับ และแบบราคาแพงนะครับ ให้สังเกต อีก2จุดนะครับ ให้ดูเลข5ไทยและเลข0นะครับ ตรงบอกชนิดราคาเหรียญนะครับ เลข5ไทยนั้นจะอยู่ฝั่ง ทางด้านซ้ายมือทางหน้าจอตอนนี้นะครับ จะชิดกับวงขอบเหรียญเลยนะครับ และเลข0จะอยู่ฝั่งขวามือทางหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็จะชิดวงขอบเหรียญเช่นกันนะครับ แต่ถ้าแบบไม่มีราคานะครับ ดูแบบจะๆเลยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ จะห่างมากเลยนะครับ เห็นไหมครับ ช่องว่าง จากขอบเหรียญมีเยอะเลยนะครับ แบบนี้คือแบบไม่มีราคาผมไม่รับซื้อนะครับ หากใครมีแบบที่มีราคาที่ผมได้อธิบายไป ทั้งทางด้านหน้าและทางด้านหลังของเหรียญ หากเหรียญไม่ผ่านการใช้งานผมรับซื้อเหรียญละ 25,000 บาทนะครับ แต่ถ้าผ่านการใช้งานราคาก็จะ drop ลงตามสภาพความสวยของเหรียญนะครับ ถ้ามั่นใจว่าใช่หรืออาจจะสงสัย นิดหน่อยก็สามารถส่งรูปให้ผมดูได้นะครับ ID Line นี้นะครับที่ผมได้ขึ้นไว้ทางหน้าจอตอนนี้นะครับ ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ